มันเป็น โลโก้เลยนะสัญลักษณ์ของยุคของ
โอ้
Guitar Hero เลยนะจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่คือที่เราแบบว่ามองนึกนึกถึง Guitar Hero
สักคนหนึ่งอ่ะ
เราจะนึกถึง Steve Vai
ใช่
Joe Satriani
อืม
แล้วเสียงที่ออกมาจากกีตาร์เขาเป็นไงพี่
โหมันมี character ที่ จับปุ๊บรู้เลยอ่ะจับปุ๊บมือนี่แทบจะไม่เล่นแนวอื่นเลย
เออ
ถ้าจะถ้าเป็นสายสะสมนี่ต้องมีเลย
Music Arms.
สวัสดีจ้าพบกันแล้วกับแกะกล่องหน้ากล้องนะจ๊ะและวันนี้เนี่ยผมมาพร้อมกับ Ibanez Premium ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรไปดูกันดีกว่าว่ารุ่นอะไรนะ อ่า เจม เจ็ดสิบเจ็ด พี เจม เจ็ดสิบเจ็ด แสดงว่าต้องเป็น signature ของ Steve Vai อย่างแน่ๆที่แท้ทีเดียวเชียวนะจ๊ะมาดูกันดีกว่าหน้าตาเป็นไง มีคนแกะก่อนผมมีคนแกะก่อนผม อ่า ไม่แกะแล้วกูก็แกะไปเลย ไป ไป อ่ะของแถมครับจะมีคันโยก คือ Ibanez ผมชอบอย่างหนึ่งเขาเขาถ้าเป็นตัวที่แบบรุ่นแพงๆหน่อยเขาจะแถมแบบอย่างนี้ คืออย่างนี้นี่คือดีมากมีทุกอย่างจะขันอะไรอ่ะ นั่นนั่น นั่นขี้งอนนะมีค้อนด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ค้อนอันนี้เป็นแปดแปดเหลี่ยมอะไรอีกวะน็อตมีหมด แบบมันทัดก็มี นี่ มันทัดเห็นไหม วัดอะไรก็ได้ยกเว้นวัดใจครับ <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตาเจมตัวนี้หน้าตาจะเป็นยังไงคือกระเป๋าเนี่ยพลาสติกค่อนข้างแข็งค่อนข้างแบบว่าแข็งแรงเอ้ยข้างในบุดีมากข้างในบุโคตรดีเลยครับ นี่ นะมีแบบนี้มาให้เป็นไงเป็นไง อ่านี่กระเป๋ามีนี่มาให้ด้วยที่เป็นแบบว่าให้แขวนไม่รู้แขวนทำไมครับนี่โอ้โห โอ้สวยเว้ย เออสวยว่ะ วางอย่างนี้ดีกว่าสวยไหมเออสวยน้ำหนักกำลังแบบว่าไม่ไม่ไม่หนักเลยว่ะ ไม่หนักไม่เบา ไม่หนักไม่เบาอันนี้เป็น ปิกอัพ DiMarzio ครับ hum sing hum อ่า Floyd Rose หนึ่ง volume หนึ่ง tone selector น่าจะห้าทางหนึ่งสองสามสี่หนึ่ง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 สองสามสี่ห้าอ่าห้าทาง pickguard ใส แล้วก็ลวดลายข้างหน้าเป็นลายดอกไม้สีน้ำเงินนะครับผมลายสีน้ำเงิน ลูกบงลูกบิดจุ๊กสีน้ำเงิน สวยมากแล้วก็นี่เลย inlay ที่เป็นแบบฉบับของ Steve Vai ก็เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าแล้วแต่ใครจะตาจะเห็นเป็นสีอะไรผมว่ามันก็เป็นสีออกน้ำเงินฟ้าฟ้าน้ำเงินนะจ๊ะคอโคตรแบนเอาคอโคตรแบนเอาดู ดูดิเนี่ย คอแบทจัดอะ แล้วคือท่าน่าจะเล่นดีด้วยนะครับผมแล้วก็ หัว ก็เคลือบเงาคอเนี่ยไม่เคลือบเป็นซาตินเป็นด้านด้านด้านเป็นด้านด้านนะเอ้ยอย่างจี้เว้ย ตรงหัวตรงนี้เคลือบเงาครับ เคลือบเงาเงาเฉพาะปอกเหมือนเอาอะไรมาใส่หัวใส่ปอกไว้อย่างเงี้ย เคลือบเงาเฉพาะแค่หัว เออ แต่ว่าตรงคอเนี่ยเป็นด้านนะ อ่ายังไง อ่ามีมือตรงนี้มีรอยยึกยักยึกยักเอาไว้จับดูแล้วเพลินว่ะทำไมตัวนี้มันดูแล้วเพลินจังวะสวยเว้ย ใช้ได้ใช้ได้ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงดีกว่าครับว่า Steve Vai Jem เจ็ดสิบเจ็ด ตัวนี้จะเสียงเป็นยังไงไปดีกว่า
Music Arms. Music Arms.
โอเค
อ่ะพี่แบ๊ก
อืม
นี่เจม
มันเป็น โลโก้เลยนะสัญลักษณ์ของยุคของ
โอ้
Guitar Hero เลยนะจริงๆแล้ว
ใช่คือที่เราแบบว่ามองนึกนึกถึง Guitar Hero
สักคนหนึ่งอ่ะ
เราจะนึกถึง Steve Vai
ใช่
โจ Satriani
อืม
ใช่ไหมยุคนั้นอะ
อืมพอกิลเบิร์ต
อะไรอย่างพอลกิลเบิร์กใช่แล้ว Steve Vai เนี่ยก็เป็นหนึ่งในภาพจำ
เป็นหนึ่งแล้วตัวเนี้ยมันจำมากแบบเราเห็นมาตั้งแต่แบบ เด็กๆอ่ะ
inlay ดอกไม้
ดอกไม้หูหิ้วเนี่ย
หูหิ้วเอ
<laughs> ต้องมี
อ โอ้โหเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองไปหมด โอ้โห
อันนี้ครับ
อะไรมันจะขนาดนั้น
มาแล้ว
แล้ววันนี้ผมมาพร้อมกับ เอ็ม เจ็ดสิบเจ็ด พีเจม
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด พี ไม่ใช่ M เว้ย
ใช่ คือไอ้รุ่นนี้เมื่อก่อนมันเคยมีแล้ว
อืม
แบบเมื่อหลายสิบปีก่อนที่มันเป็นลายดอกไม้ซีรีส์เขาเนี่ย
ครับ
แล้วเขาหยุดผลิตไป
อืม
แล้วก็ตอนนี้ไปปั่นราคากันแบบไปไกลมากแล้ว
อ่า
ทีนี้ตอนนี้ Ibanez Premium ครับเขาก็ได้ทำตัวนี้มาตอบสนองคนที่แบบอยากได้
อ่าคือปกติไม่สีขาว
ก็อยาก เอ่อถ้าสีขาวมันจะเป็น เจ็ด วี ไงอีกตัวหนึ่งใช่แต่นี้มันเป็น
เจ็ดวีอืม
เจ็ดเจ็ด พี
อ่าเจ็ดเจ็ดพี
ทำตามไอตัวที่เป็นลายดอกไม้สมัยก่อนที่เขาใช้ผ้าม่านเขามาทำนะ
อ่ะ อ่าอ่ะเข้าสเปคดีกว่าพี่
อ่า อืม อ่าสเปคนะครับเป็น American basswood
อ่า
ไม้ยอดฮิตของ Ibanez
ครับ
คอเป็นเมเปิล
อืม
แล้วก็ยี่สิบสี่ fret fret jumbo ตามสไตล์ของป๋ากันเนาะแล้วก็
ครับ
inlay นี่จุดขาย
อ่า
ลายดอกไม้ Tree of Life แต่ทีนี้
เออ
รุ่นเก่าอ่ะจะเป็นคันโยกของเมื่อตอนนั้น ทีนี้รุ่นนี้เขาพัฒนาและเขาเปลี่ยนเป็น
อืม
แปดศูนย์สอง
อ่าของดี
ส่วน อ่าส่วนปิกอัพ hum sing hum เหมือนป๋าเหมือนเดิม ก็ตัวนี้กับตัว bridge นะครับจะเป็นรุ่น Gravity Storm ส่วนตัว Single Coil เนี่ยจะเป็น Evolution
เนาะ
DiMarzio ทั้งหมดเลยนะสามตัวเนี่ย
อีโวของเขาอะนะ
อีโวนั่นแหละ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยนะ
ครับไม่ไม่
แรงเลย โอเคอ่ะแล้วก็ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเป็น Cosmo Black ครับ
ครับผมต้องบอกก่อนว่าเจมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในไอดอลของพี่แบ๊กเหมือนกัน
ใช่ช่างชอบ
ผมดูแล้วเขาเหมือนเหมือนเหมือนช่างตัดผมอ่ะ
เขาเป็นสายแฟชั่นไงดูกีตาร์นี่ดิดู
เออ ใช่ไหมดูเขามีความสดใสในเรื่องของดนตรีของเขามากๆแล้วเสียงที่ออกมาจากกีตาร์เขาเป็นไงพี่
ใช่ โหมันมี character ที่ จับปุ๊บรู้เลยอะจับปุ๊บมือนี่แทบจะไม่เล่นแนวอื่นเลย
เออ
มันก็จะมี
มันต้องใส่แล้วใช่ป่ะ
ดึงเออคันโยกแล้วคันโยกตัวนี้ดีมากครับคือมันดีแบบมันตามมือมัน
เพี้ยนน้อย
ไม่เพี้ยนเลยดีกว่าแทบจะเรียกได้ว่าเมื่อกี้ล็อกเล่นแล้วแล้วก็เล่นออกมาได้ไม่เพี้ยนเลยใช่
ไม่เพี้ยนเลยดีกว่า ก็เล่นนั่นได้ไม่เพี้ยนเพราะปกติถ้าเป็นแบบไอ้บิดที่ไม่ดีนะกดขนาดนั้นนะเรียบร้อย
อืมอันนี้มีดึงได้อันนี้ดึงได้จริงโห
อ่า
อย่างนี้ได้เลย
เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวให้พี่แบ๊กเล่นกับ backing track เลยร้องให้ดูเออว่ามันจะย้วยขนาดไหนแต่มันเล่นได้จริง
<laughs> และที่สำคัญครับมันจะ dive bomb ได้แบบ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เสียงพี่เสียง clean เป็นไง
เสียง clean ก็มี character ของเขามีความชัดเจนแข็งแรง
ครับ
แก๊กผสมนี่เป็นเสน่ห์ของเจมเลยนะ
อืม
แก๊กผสมนี่คือดีมากคือมันเป็น
แต่ปิกอัพค่อนข้างแรงมาก
แรงแรงจริง
ปิกอัพแรงจริง
คือเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่ต้องเค้นเยอะเลย
เออ
ใส่ได้เต็มที่
ไม่ต้องออกแรงอะไรมาก
มือขวานี่ ฟาดได้
ด้วยแบบด้วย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  fret ด้วยด้วยด้วยคอด้วย touching มันไม่ต้องเล่นแรง
อืมใช่
ไม่ต้องออกแรงมาก
อ่ามีอีกอย่างหนึ่งที่มันเปลี่ยนจากยุคนึงแค่เลย truss rod เนี่ยเป็นไทเทเนียมนะแกนไทเทเนียมเลยนะ
อืม อ๋อ การไทเทเนียมเลยเหรอเป็นแกนฮิปฮอป
อ๋อ เยี่ยม ถ้าถ้า โอเค
จะบ้าเหรอตอนที่ผมฟังพี่แบ็คเล่นนะความรู้สึกของผมเนี่ยผมมองว่าตัวนี้มันเป็นมันก็เป็นเสียงที่เราคุ้นเคยอ่ะ
ใช่คือ Steve Vai อ่ะ
เออตอนนี้วายแล้วแล้วก็งานสีงานอะไรไม่ต้องไปพูดถึงนะเพราะงานสีนี่คือเป็นอะไรที่แบบมันมันสวยของมันเองอยู่แล้ว
ใช่
สำหรับคนที่ชอบดอกไม้ชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้ครับบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยกีตาร์อะไรเลอะเทอะ
แค่มองก็มีความสุขแล้วครับ
อะไร อะไรเลื้อยๆวะอะไรลายตาแต่สำหรับบางคนมันมีคุณค่ามากๆเขาสะสม
<laughs> ใช่
JEM เนี่ยมันมีหลายรุ่นมากๆไอ้กีตาร์ที่เป็นแบบยึกยักษ์เนี่ยอันเนี้ยคือ
ใช่ อืม
JEM
ใช่
มาจาก JEM ซึ่งเราจะเจอตัวที่เป็นแบบเออรุ่น รุ่นรุ่นนี้รุ่นแฟนเขาว่ารุ่นอะไรตั้งอย่างอ่ะ
เออเพีย
เออรุ่นเปีย
เอามาใหม่
รุ่นอะไรก็ตามอย่างนั้นน่ะมันมีหลากหลายมากแล้วคือคนที่สะสมเขาก็จะเก็บมากบางตัวแบบปิกอัพสีชมพูสีเขียวอย่างเงี้ย
ใช่ อย่างตัวเนี้ยมันมี อย่างน้อยมันเป็น JEM ที่ มีน้อยมากนะที่เป็นคอขาวอะ
เออ นั่นน่ะเด
ใช่ปกติ JEM มันจะไม่ใช่คอขาวไงอันนี้เป็น
ครับผม
JEM คอขาวที่ ถ้าจะถ้าเป็นสายสะสมนี่ต้องมีเลย
อ่ะก็เข้าคำถามผมเลยว่าแล้วเหมาะกับใคร
ต้องเก็บ อ่าอย่างแรกคนที่ชอบ Steve Vai ครับ
คนชอบ Steve Vai
ใช่
แน่นอน
แล้วก็ แล้วก็คนที่ชอบกีตาร์ที่มี character ชัดเจน
ครับ คือผมต้องบอกก่อนว่าคือจะถามว่าเหมาะกับใครอ่ะกีตาร์ทุกตัวมันเหมาะกับคนทุกคนแหละครับอยู่ที่ว่าคนคนนั้นน่ะเลือกเอาไปใช้ทำอะไรเออ
อืม ชอบไหม ใช่
มันได้หมดแหละแต่ว่าอันนี้สำหรับคนที่แบบชอบ
ถูก อืม
Steve Vai ก็เลือกได้หรือคนที่ชอบอ่าเล่นแบบฮีโร่
ใช่หรือจริงๆแล้วถ้าไปเล่นกลางคืนเนี่ยเหมาะนะ
อืม
จริงๆเพราะว่าด้วยหลายๆอย่างที่พัฒนาแล้วอะตัวเนี้ยมันค่อนข้างถ้าสมมติเรา set up ปิกองปิกอัพไขสูงต่ำให้มันพอดีกับเราอะ
อืม
พอดีเลยเล่นได้อย่างแก๊กผสมเนี่ยหวานเจี๊ยบ
ครับคือมันมันไม่ได้หมายความว่าคุณเอา JEM ไปต้องเล่น Steve Vai อ่ะ
ไม่จำเป็นหรอก
อย่าไปคิดเลยแบบนั้นเพราะว่า
ใช่
คุณชอบจับปุ๊บเนี่ยพอเราจับเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกได้เลยว่าตัวนี้มันแบบเอ้ยมันตอบสนองการเล่นของเราไหมอย่างเงี้ยอย่างบางคนชอบปั่นๆอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่ง อ่าสบายเลย
เอออย่างพี่แบ๊กพี่เล่นเล่นปั่นๆรู้สึกเล่นยังไปยังไงบ้างเวลาปั่น
ถ้าเล่นตัวนี้สบาย ง่ายเลยคือเล่นลูกไหนก็ได้เลยสบาย
ใช่ป่ะ ด้วยความที่พี่อ้ามันแรงด้วยเราไม่ต้องออกแรงมากมือขวามือซ้าย
ใช่แล้วด้วยคอเขาทำมาดี fret ดี
เออ
setup มาดี
ครับผมเอาง่ายๆว่าเห็นปุ๊บนะอยากปั่นเลย
ใช่อันนี้คือแกะกล่องมาก็เอามาเล่นเลย
เนี่ย เออ
คือ
ผมแกะออกมาปุ๊บพี่แบ๊กอยู่อย่างเงี้ย
ทำอะไร
ปั่นปั่น
อ๋อ นี่ถู
<laughs> จะบ้า
แต่คุ้มครับ
คุ้มเลย
คุ้มมากเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ารุ่นนี้เขาจะผลิตไปอีกกี่ปี
นะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เขาก็ย้ายไปทำรุ่นอื่นแหละพอเป็น
อืม
JEM เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า JEM เนี่ยมันจะมีไปอีกนานแค่ไหนละ
ครับผมนะประมาณนี้ครับสำหรับอ่า JEM เจ็ดสิบเจ็ด
ของมันต้องมีครับ
พี JEM เจ็ดสิบเจ็ด พี ก็มาลองผมบอกเลยว่าคือถึงแม้ผมจะพูดทุกคลิปว่ามึงต้องมาลองนะเว้ยแต่มึงก็ต้องมาลอง
ก็ ก็ต้องมาลองแหละกีตาร์แล้วต้องลองเอง
เออเพราะว่าจุดเด่นเขาคือคอผมว่านะคอทุกคนจับแล้วจะร้องว่าว้าวเลย
ใช่ อย่างบางทีพี่ชอบเงี้ยคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้
อ่ะ
เออเราอาจจะแบบโอ๊ยพี่แบ็คแม่งพูดอะไรวะชอบหมดทุกอย่างเลยหรือไงอะไรเงี้ย
เออคนชอบกีตาร์มันก็ชอบหมดแหละ
เออมาลองเลยครับ
มาลองเลยมาลองเลยแต่ถ้าไม่มีเวลาล่ะ
ก็สั่งออนไลน์ครับ Music Arms
เออหรือไม่ก็ดูคลิปเราก็ได้
ถ้าดูแล้วชอบ สั่งเลยครับ
สั่งเลย
สะดวก
เออกด subscribe กดถูกใจไว้เดี๋ยวมีอะไรคลิปดีๆเราก็จะได้มาแบบแบ่งปันเพื่อนๆอีก
แล้วอยากดูอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เนาะ
เออนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกับเจม P เอ้ยนะเจม เจ็ดเจ็ด พี เออกีตาร์สีน้ำเงินดำตัวนี้สวยงามมากๆครับไว้ไปในอกอ้อมใจด้วยสำหรับใครที่เป็นสาวก Steve Vai หรือสาย Guitar Hero หรือสำหรับใครก็ได้ที่ชอบกีตาร์เล่นง่ายๆปั่นเร็วๆเออนั่นแหละประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมพี่แบ๊กขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหัวใจพี่แบ๊กไปปั่นต่อแล้วนะครับผมสำหรับนี้ก็กราบสวัสดีจ้า
เออเล่นง่ายๆปั่นเร็วๆถูก สวัสดีครับ
Music Arms.